อ่า วันนี้อัศวินเมธีหมั่นมาพาเบิ่งนะครับ จะพามาเบิ่งกรณีพี่ตรี พี่ตรีลุงชุดเหลืองที่เป็นข่าวออกเพจ และออกทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาดูว่าพี่เขาเป็นยังไงนะครับ พี่ตรีพี่ตรีเป็นยังไงครับ เป็นตอนนี้ขณะนี้ครับ
ไม่เป็นไงครับสบายดีครับ
อืม
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อ่า
แล้วไอ้กรณีที่พี่ตรีไปหาท่านอาจารย์เกียรติศักดิ์อะทำไมถึงไปหาท่านครับ
อ๋อนั่นพอดีมันเป็นไข้นิดๆหน่อย คือว่ามันปวดหัวครับแล้วมันปวดตามเนื้อตามตัว ผมจะ
อืม
มันโหแล้วไอไอมากอ่ะไอจนแบบว่ามันไม่ไหวอ่ะแม่เขาก็ บอกให้ไปหาหมอผมว่ามันจะไปหาหมอแหละ
อ่า
ถึงนึกถึง ท่านได้ว่าเออแกบอกว่าแกรักษาได้ทุกโรคอะไรเนี่ยแบบพวกโรค อะไรจิตพวกโรคไออะไรที่ตามนี่เรามาเนี่ยนะตามตัวพวก
อืม
เป็นพวกผายพวกอะไรพวกเนี้ยก็เลยไปหาแกว่ามันปวดตามเนื้อตัวเนาะจะให้แกไป
อ่า
ทำให้ไง
แล้วแล้วพี่ตรีไปหาท่านกี่วันครับ
ผมไปสามวันครับ
อืม แล้ว
วันแรกผมไปผมว่าถ้าเกิดไม่ดีผมก็จะไปหาหมอที่แปดริ้วตอนนี้ว่าผมเข้าไปแล้วมันดีมากมันดีขึ้นไง
อ๋อ ครับ
มันดีขึ้น
ครับ
แล้วท่านก็ถามว่าเป็นไงมั่งบอกค่อยชั่วขึ้นเขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำอีกวันหนึ่งวันที่สองผมก็ไปก็ถามว่าเป็นไงมั่งโหดีมากเลยมันไม่ค่อยไอแล้วอ่ะผมว่าอย่างนี้นะ
อืม อ๋อ
วันที่สามไปมันก็หายไอหายแบบ ปวดตามเนื้อตามตัวอะไรเนี่ยมันก็หายหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ผมก็โอ้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไข้หรือเป็นโควิดหรือเป็นอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่คนอาการมันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ ครับ ครับ แล้วช่วงไปหาท่านมีใครทราบไออาการที่พี่ตรีเป็นหรือเปล่าครับ
ไม่มีเลยครับ
อ๋อ
<laughs> ตัวผมเองผมยังไม่ทราบเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ว่า มันเป็นโควิดเป็นยังไงอาการเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบมันก็จะคือว่ามันจะปวดหัว
อ๋อ อ๋อ
ปวดหัวแล้วมันก็ มันไอไอแล้วมันคอมันจะแห้ง
ครับครับ ครับ
ตามเนื้อตามตัวปวดหมดแต่ตามโอ้โหร่างกายปวดมากๆอ่ะ
ครับ ครับ
อืมจนไม่ไหวผมก็จะไปหาหมอก็เลยลองนึกถึงแกก็เลยไปหาแกดูก่อน
อ๋ออ๋อแล้วแล้วแล้วการปฏิบัติตัวของพี่ตรีหลังจากไปหาท่านปฏิบัติตัวยังไงอยู่ยังไงครับ
ผมก็มาอยู่คนเดียว <laughs> ผมก็ ผมก็แต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าผมเป็นโควิดเป็นอะไรกันนะแกให้ตามผมไปหาแก
อ๋ออ๋อครับครับพี่ ครับ
แล้วผมก็ไปอยู่ไอ้เนี่ยผมก็ไปดูโทรทัศน์ดูข่าวดูอะไรก็อาการเป็นแบบนี้แบบนี้ผมก็ ก็เลยไปอยู่คนเดียวครับนอนอยู่ที่กระต๊อบคนเดียว
อ๋อกลัวมันกลัวว่าว่าว่าจะไปติดคนอื่น
ได้แล้วก็เอาผ้าเออเดี๋ยวปิดปากปิดจมูกอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคพี่
เวลาขึ้นมากินข้าวพ่อแม่ผมลงจากบ้านหมดผมก็ขึ้นไปกินข้าว
อ๋อ ครับ
คือผมไม่เคย
ครับฮะ
ก็ตักไปกินที่นอนที่นอนที่อะไรเงี้ยพอเขาลงกันมาหมดอะไรเงี้ย
ครับพี่ แล้วแล้ว
ไม่ได้กินข้าวรวมกันหรอกครับ
แล้วพี่เชื่อว่าเป็นเพราะไอ้ท่านช่วยแก้ให้หรือเปล่าครับพี่ที่ที่พี่ดีขึ้นนะครับ
แต่เรื่องช่วยผมเชื่อครับเชื่อว่าท่านน่ะ ช่วยผมหาย
อืม อืม
มาแต่ไม่รู้ว่า คนอื่นก็จะคิดยังไงหรือเปล่าไม่รู้ส่วนตัวผมผมคิดแบบนั้นนะครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วพี่จะบอกถึงใครหรือฝากบอกถึงใครหรือเปล่าครับพี่
ก็ฝาก
กรณีพี่นะครับ
เอออะไรไอในอาการแบบนี้ผมก็อยากฝากเพื่อนๆว่าถ้าเกิดใครเป็นหรือใครไงก็ลองมาหาท่านดูคือมันไม่เสียมันไม่หายเราก็ไปหาหมอได้อะไรเงี้ยครับมันมัน
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่เกี่ยวว่าเออว่าจะเป็นนู่นจะเป็นนี่จะไม่หายเชื่องมงายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วแต่บุคคลนะครับว่า
ครับ
ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อที่ผมพูดไปคือว่ามันก็ยัง แบบว่าลองมาหาแกดูก่อนอะไรเงี้ยเผื่อมันหาย
อ่าครับครับ
เราก็ไม่ต้องไปหาหมอใช่ไหมถ้าไม่หายเราก็ไปหาหมอได้ให้หมอก็รักษาอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ อ่า โอเคพี่
ใครจะว่าผมงมงายหรือว่า ผมเชื่อในสิ่งที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่
ครับ
เราต้องลองครับของแบบนี้ต้องลอง
ครับครับ โอเคพี่
ถ้าไม่ลองจะไม่รู้เพราะผมไม่ลองกับมากับตัวผมบอกตรงว่าผมไม่เคยเชื่ออะไรที่ว่ามันมัน มันที่ว่าแบบนี้เรื่องแบบนี้ผมไม่เชื่อผมบอกตรงถ้าไม่โดนแต่ตัวผมเองอ่ะ
ครับ ครับพี่
ผมกล้ายืนยันได้เลย
อ่าฮะ
ผมถึงเชื่อไง
อ่าฮะโอเคพี่ก็กรณีเนี้ยกรณีการการใช้พลังจิตแก้อาการของท่านเกียรติศักดิ์และลูกศิษย์ท่านอ่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือตัวเนี้ยเราก็ไม่บังคับให้ใครมาเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณของท่านของท่านในการพิจารณานะครับกรณีพี่ตรีกรณีเนี้ยกรณีเป็นเคสเป็นตัวอย่างเนี้ยที่จะหาอนุญาตให้เผยแพร่ให้คนอื่นได้ทราบได้ได้รู้ไหมครับพี่
ผมเป็นคนที่ว่าเชื่อยาก ได้ได้อนุญาตครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรไม่เกี่ยวกับ
อืม ครับครับครับ ครับอย่างนั้นก็กกรณีเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับผมก็ขอเน้นให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้อัศวินเมธีหมั่นมาพาเบิ่งขอบันทึกเคสพี่ตรีไว้เป็นกรณีศึกษาเพื่อให้ ให้ ท่านผู้รู้ได้มาศึกษาหรือมาวิจัยดูนะครับวันนี้หมั่นมาพาเบิ่งอัศวินเมธีขอบันทึกเคสไว้แค่นี้นะครับ หมั่นมาพาเบิงบอกข่าวถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หากมีวาสนาต่อกันเสียบุญน้ำกัน ได้ช่วยเหลือกันเกิดกุศลหมั่นมาพาเบิงขอถวายถึง คุณงามความดีความบริสุทธิ์ทั้งเบิด มีที่แก้มีที่ซอยได้หากเสียบารมีแก้บารมีเสริมเพิ่มพลังชีวิต ให้คนที่เสียของท่านอาจารย์เกียรติศักดิ์ท่านจะซอยแก้ทางไกลให้บ่ต้องเดินทางไปที่บ้านท่าน ให้ได้เบาบางแข็งแรงดีขึ้น หากบ่เสียก็ให้ผ่านไปเพราะเป็นความเสียส่วนบุคคลท่านบ่บังคับให้ไผมาเสีย ตรงนี้ที่นี่บ่มียาบ่มีพิธีบวงสรวง เบิ่งตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ท่านซอยในช่อง YouTube หมั่นมาพาเบิ่ง ไผจะเสียบ่เสียก็แล้วแต่บ่บังคับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเฮาเองนั่นละบ่มีไผจะซอยเฮาได้ดอกถ้าเฮาบ่ซอยตัวเองก่อน ตั้งใจเต็มใจทำด้วยตนเองเด้อครับเด้อมีสัจจะทำตามสัจจะจะเกิดผล เห็นพ่อแม่พี่น้องคนที่ส่งซื้อมาได้อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงเบาบางดีขึ้นก็ดีใจนำมันมาพระเบิงส่งข่าวถึงคนที่เสียเท่านั้นคนที่บ่เสียให้ผ่านไปสวัสดีครับ